ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย kkhiriota
สวัสดีทุกคน ฉันคืออาสึนะ และนี่คือ
สวัสดีทุกคน ฉันคือคิริโตะ
วันนี้เราจะเข้าสู่เกมใหม่ เพื่อเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่
โลกของเกมนั้นจะเป็นยังไงกันนะ
สิ่งสำคัญของเกมนี้นั่นก็คือทีมเวิร์กยังไงล่ะ
ทีมเวิร์กงั้นเหรอ
โอ้ solo player อย่างคิริโตะคงเนี่ย ต่อสู้คนเดียวมาตลอด เกมนี้คงยากสำหรับนายสินะ
ใช่นะสิ ฉันน่ะไม่ค่อยเก่งเรื่องเล่นเป็นทีมสักเท่าไหร่เลยอะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะอยู่เคียงข้างนายเอง คิริโตะคุงมาสู้ไปด้วยกันเถอะนะ
ขอบคุณมากอาสนะ ฉันทนรอที่จะได้เข้าร่วม สมรภูมิรบสุดยิ่งใหญ่นี้ ไม่ไหวแล้วล่ะ
ใช่เลย ถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าเกมกันเถอะนะ
อ่ะ
Link Start
ลิงสตาร์ท
มาเป็นคู่หูร่วมต่อสู้ไปด้วยกันเถอะ
ได้เลย มาสู้ไปด้วยกัน ROV
ROV Arena of Valor
Arena of Valor X Sword Art Online.
Sword Art Online.